สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเจอกับหญิงอีกแล้วนะคะ วันนี้หญิงสั่งต้นไม้จากเพจนี้มาค่ะ เป็นต้นไม้มงคลแล้วก็ต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ เป็นต้นเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ คือต้นไม้ที่หญิงสั่งมาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ต้องการน้ำน้อยก็คืออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์รดน้ำครั้งสองครั้งหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เขาไม่ต้องการรดน้ำทุกวันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถปลูกในห้องได้ในอาคารได้ แล้วก็เขาเป็นแบบน้องเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ อ๋อ ต้องดันขึ้นข้างบน คือแบบน้องจิ๋วมากอะ <laughs> แล้วก็ต้นต่อไป อันนี้จะเป็นต้น ลิ้นมังกรนะคะ บางทีไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะ แล้วต้นไม้ตาย คือไม่มีคนรดน้ำให้ ก็เลย ชอบเลี้ยงไม้ที่เป็นแบบ ไม้ที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆอะค่ะ หรือบางทีอะเคยลืมรดน้ำ คือไม่ได้ออกจากบ้านเลยเป็นอาทิตย์อะไม่ได้เปิดประตูออกไปหน้าบ้านเลยอะ เป็นอาทิตย์อาทิตย์อะ ต้นไม้ก็ตายเว้ย น่ารักอะต้นเล็กๆอะ แล้วกระถางก็คือเราเลือกเป็นกระถางสีขาวมานะคะ ก็จะดูมินิมอลนิดนึง แต่คือจริงๆแล้ว หญิงไม่ใช่สไตล์มินิมอลนะคะ เป็นคนแบบเยอะๆ ไม่ใช่คนน้อยๆ เป็นคนเยอะ หมดแล้วนะคะ อันนี้ต้นสุดท้ายแล้ว ใบสวยมากเลยอะ อาจจะมีอะไรหลงเหลืออยู่ แต่ว่าไม่มี หมดแล้วหมดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวเรามาดูน้องหน้าวัวสีขาวกันก่อน ต้องค่อยๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะเผลอแบบว่าไปตัดเลยไปโดนใบน้อง
갑자기 내게 나타나준
จิ๋วมากเลยค่ะ ต้องเลี้ยงนานแค่ไหนเขาถึงจะโตอะ แต่ว่าคือต้นเขาเล็กอะแล้วก็คือแบบราคาเขาก็เล็กๆอะน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย ราคาแบบว่าไม่แรง แล้วคือราคาที่ซื้อมาเนี่ยคือเป็นราคาแบบว่าพร้อมกระถางเลยนะคะ คือเราได้กระถางด้วยน่ารักดี คือเราไม่ต้องแบบไปซื้อไปหากระถางเองอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเขาห่อมาแบบว่าดีมากเลยอะ น้องต้นเล็กมากเลย บกโขดจิ๋ว น้องจิ๋ว โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะ จานรองก่อนนะคะ ใครเข้ามาดูฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาชมกันเป็นประจำ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันด้วยนะคะ นี่ ใบแรกผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เสร็จเลยทีเดียวแล้วกันนะคะ แกะเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะต้นไม้กันนะ ต้นแรกนี้นะคะ จะเป็นดอกหน้าวัวสีขาวนะคะ หรือว่าเราเรียกว่า Flamingo Flower นะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็ช่วยฟอกอากาศด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็คือเหมือนกับว่า แทนความรักที่มั่นคงแล้วก็อดทนนะคะ นอกจากความหมายดีๆแล้วนะคะ ยังช่วยฟอกอากาศในบ้านเราด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็น พลูใบเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ฟอกอากาศเหมือนกันนะคะ เป็นไม้มงคล หมายถึงรับเงินรับโชคนะคะ รับ Subscribe ด้วยนะคะ นี่นะคะ จานรองนะคะ นี่จะสีขาวเข้าเซตกันเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้ยมเงินไม้ยมทองนะคะ ต้นนี้เนี่ยนะคะเขามีความเชื่อกันว่าปลูกไว้ในบ้านหรือร้านค้าเนี่ยจะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะ ช่วยเสริมฮวงจุ้ย เรียกทรัพย์ค้าขายดี อันนี้นะคะ รดน้ำแค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ คือไม่ต้องรดทุกวัน อันนี้ดีมาก แข็งแรงทนทาน เหมาะกับหญิงเป็นที่สุด <laughs> คือชอบลืมรดน้ำต้นไม้อ่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ออกไปหน้าบ้านเท่าไหร่ อันนี้ก็ตอบโจทย์มากเลย สามารถเลี้ยงในบ้านได้ แล้วก็รดน้ำในบ้านได้ คือยังไม่ได้โรยหินนะคะ ก็เลยต้องเอากระดาษทิชชู่เนี่ย ปิดมาก่อน ไม่งั้นดินมันจะออกมานะคะ นี่ สีเขาจะออกเป็นสีแบบเหมือนสีโรสโกลอะค่ะ สีแบบ เหมือนแบบเหลือบๆชมพูส้มอะเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ น่ารักจ้ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ชื่อว่าว่านมหารวยนะคะ ปลูกแล้วจะมีโชคมีทรัพย์นะคะ คือทุกต้นเนี่ย คือ ฟอกอากาศได้ทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็ เป็นต้นไม้ที่แบบมีชื่อมงคล เป็นชื่อที่มีความหมายดีๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะคะ ถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วเราไม่ทำงานเราก็ อาจจะ รู้สึกว่าต้นไม้ไม่มงคลจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดินมันออกมาเต็มเลย นี่นะคะ ใส่จานรอง ดูมินิมอลขึ้นมาทันทีเลยนะคะ <laughs> อันนี้นะคะจะเป็นน้องบกโขนนะคะ อันนี้ก็ดีมากเลยนะคะ รดน้ำแค่อาทิตย์ละ2ครั้งแค่นั้นเองนะคะ น้องๆทุกต้นเนี่ยค่อนข้างจะมีความอดทน ในการอดน้ำสูง ซึ่งเหมาะ คือห่อมาค่อนข้างดีอะค่ะ แล้วก็ซับซ้อนแกะ ค่อนข้างจะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ น้องๆปลอดภัย นี่นะคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบ เป็นโขด แล้วก็จะมีใบงอกออกมา ลักษณะใบเนี่ยก็จะคล้ายๆกับใบบัวเหมือนกันนะคะ เหมือนใบบัวบก จานรองกระถางเข้าไป น่ารักขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็มาต้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่จะเป็นต้นลิ้นมังกรเจดีหยกแคระนะคะ ปลูกต้นลิ้นมังกรเนี่ยเขามีความเชื่อว่าจะช่วยให้เราเนี่ยปลอดภัย จะช่วยป้องกันอันตรายจากภายนอกนะคะ แล้วก็ตัวขอบเขาเนี่ยจะเป็นสีทอง เขาก็ยังมีความเชื่อว่าจะช่วยเรียกเงินเรียกทองได้นะคะ ช่วงนี้ราคาทองก็ ดีอยู่นะคะ เรียกทองมาก็ดีค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดี เรียก Subscribe ให้ด้วยนะคะ คือกว่าจะได้มาแต่ละ sub เนี่ยนะคะ ไม่ง่ายเลยนะคะ 1 sub 2 sub เนี่ยค่ะ กว่าจะมา ได้ถึงตอนนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ คนที่มากด Subscribe มากดติดตามให้นะคะ มาคอยรับชมที่ช่องของหญิงนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข ขอให้ไม้มงคลเหล่านี้นะคะ ช่วยเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะคะ ที่มากดไลค์ กด Subscribe มาคอยคอมเมนต์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาทักทายพูดคุยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆเหมือนกันด้วยค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใส่กระถางใส่จานรองกระถางลงไป สวยเลยค่ะ นี่ คือด้วยสีสันตรงขอบเขาเนี่ยสวยมากเลยนะคะ สีเหลืองตัดกับสีเขียว แล้วขนาดของเขาเนี่ยแบบเล็กๆน่ารักเนี่ยค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.
สำหรับคลิปนี้หญิงต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ